ความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรงหน้าวันเด็ด ยกอกอก กระผมพันตำรวจตรีสุภคมชูช่วย สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรป่าตองได้นำข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรป่าตองและภาคีเครือข่ายยอดกำลังพลรวมทั้งสิ้นเจ็ดสิบนายมาเพื่อ รอรับการตรวจราชการเรื่องมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยการบังคับใช้กฎหมายและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้พร้อมแล้วครับ
การนะครับผมผมฟังผมก็สบายใจ เพราะว่า เท่าที่เรารายงานมาก็ถือว่าเป็นพวกเราเป็นมืออาชีพนะ ผมเองผมเองก็รับราชการอยู่เมืองท่องเที่ยวมาตลอดตั้งแต่อยู่เชียงใหม่แต่รองสารวัตรถึงผู้บัญชาการเนี่ย เราก็หลับตาก็มองเห็นภาพนะครับของการท่องเที่ยว นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างจากภูเก็ตมากนักแล้วจากการทำงานของพวกเราเนี่ยที่เรารายงานแต่ละท่านแต่ละหน่วยเนี่ยต้องขอขอบคุณนะจากใจจริงเลยว่า พวกเราเป็นมืออาชีพนะครับซึ่งจังหวัดภูเก็ตเนี่ย เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว นะครับรัฐบาลเนี่ยนะครับให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเรื่องการท่องเที่ยว นะครับ มอบหมายให้ทางสำนักงานชาติเนี่ย จะจัดตั้งศูนย์รักษาความปลอดภัยท่องเที่ยวซึ่งท่านผบ.ตร.เพิ่งเซ็นอนุมัติไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มอบหมายให้ผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์ ในการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยของเราเนี่ยอันดับหนึ่งคือมาจากการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นน่ะ นะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องสร้างความเชื่อถือศรัทธาให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ของเราแล้วเนี่ยเขามีความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินเขาได้รับความอำนวยสะดวกในการบริการด้านต่างๆและที่สำคัญคือความพึงพอใจคือผลสัมฤทธิ์ของการท่องเที่ยว นะครับต้องขอขอบคุณทุกหน่วยนะที่ได้ร่วมกัน นะครับทำหน้าที่ของแต่ละฝ่าย ซึ่งการทำงานที่จะดูแลความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวให้เขามีความพึงพอใจเนี่ยมันหน่วยใดหน่วยหนึ่งไม่สามารถทำได้สำเร็จต้องบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและก็เอกชน โดยเฉพาะยิ่งภาคเอกชนซึ่งท่านจะต้องเป็นผู้ ประกอบการต่างๆให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามาพักมาเที่ยวมาทานอาหารมาร่วมกิจกรรมต่างๆ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะถ้าเขามีความพึงพอใจนะเขาก็จะมาอีก นะครับก็ก็ขอฝากนะว่าถึงแม้ว่าเราจะเตรียมการอะไรมาเป็นอย่างดีเนี่ยก็อย่าได้ประมาท นะครับอย่าได้ประมาทในทุกเรื่องทุกอย่าง ปีที่แล้วนะครับสถานการณ์เป็นอย่างไรมีความเรียบร้อยบกพร่องตรงไหน ปีนี้เราก็มานะครับแก้ปัญหาในส่วนนั้น และก็เพื่อนำเป็นข้อมูลในการทำงานในปีต่อไป ซึ่งมันมันจะไม่หยุดนิ่งนะครับ การเปลี่ยนแปลงของการท่องเที่ยว การเปลี่ยนแปลงของผู้มาร่วมกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างและหลากหลายไป แต่อย่างไรก็แล้วแต่รัฐบาลให้ความสำคัญในส่วนนี้นะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยมาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ส่วนที่สองที่รัฐบาลต้องการก็คือเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพล